น้องวุ้นพากินพาเที่ยวมาแล้วจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวค่ะพี่น้องจ๋าสำหรับเมนูมื้อนี้ของแม่น้องวุ้นนี่ค่ะ แม่น้องวุ้นจะทำแกงเห็ดเผิ้งตองเด้อค่ะ พี่น้องจ๋าบ่แม่นเห็ดขมเด้อค่ะ เป็นเห็ดผึ้งตองมันสิมีรสชาติหวานว่าซั่นเนาะวัตถุดิบนี่แม่น้องวุ้นได้มาจากร้อยเอ็ดเด้อค่ะเด้อคือพี่สะใภ้เพิ่นฝากมาให้กินค่ะ ประมาณ5ถุงอยู่ค่ะ อันนี้แม่น้องวุ้นมาไอ้ละลายน้ำแข็งเฮ็ดกิน3ถุงเด้อค่ะ พี่น้องจ๋าเป็นเห็ดผึ้งตองเด้อค่ะบ่มีความขมมีแต่หวานว่าซั่นเพิ่นว่าแม่น้องวุ้นก็เลยสิมาแกงสู่พี่สู่น้องกินเนาะค่ะเนาะสำหรับวัตถุดิบมื้อนี้ก็คือเห็ดผึ้งตองล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะคือเพิ่นต้มลวกมาให้แล้วเด้อจ้าพี่น้องจ๋าแล้วแม่น้องวุ้นก็มาล้างละลายน้ำแข็งออกเนาะแล้วก็สิมีเครื่องแกงก็สิมีพริกหอมแดงตะไคร้ค่ะพี่น้องจ๋าน้ำย่านางค่ะ ใบแมงลักแล้วก็พริกกะเหรี่ยงนะคะ ลูกโดดค่ะพี่น้องจ๋าสำหรับเมนูมื้อนี้เนาะค่ะเนาะแกงเห็ดเผิ้งตองค่ะพี่น้องจ๋าไปค่ะ ไปลงมือเฮ็ดนำกันเลยจ้า มาค่ะลงมือเฮ็ดกันเลยค่ะแม่น้องวุ้นก็ใช้กระทะในการแกงเหมือนเดิมเด้อค่ะเด้อใส่น้ำยานางของเราลงไปจ้า ใส่น้ำย่านางลงไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยเครื่องแกงค่ะ แกงก็สิมีตะไคร้หอมแดงแล้วก็พริกค่ะตำแล้วแม่นูนก็ทุบใส่น้ำหัวหนึ่งเลยจ้ะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปแบบนี้รอหม้อเดือดค่ะ ถึงจะใส่เห็ดลงไปจ้า นี่ค่ะ พอหม้อเริ่มเดือดแบบนี้เราก็จะใส่เห็ดผึ้งตองด้วยค่ะเด้อหลายคนอาจสิว่าเห็ดเผิงขมบ่แม่นเด้อค่ะแม่นูนลองหยำลองกัดเบิ่งแล้วมีรสชาติหวานอีหลีจ้ะพี่น้องจ้าถ้าเป็นเห็ดเผิงขมมันสิขมเนาะเพิ่นไปเก็บได้มาหลายหลายพี่น้องเพิ่นก็เลยเอาฝากมาให้กิน ใส่เห็ดของเฮาลงไปเลยจ้า เต็มหม้อคือเก่าค่ะ คนให้น้ำยานางท่วมเห็ดเฮาจ้ะ หน้าตามันก็คล้ายๆเห็ดเผิ้งขมเนาะค่ะเนาะ แต่ว่ามันสิมีรสชาติหวานพี่น้อง เพิ่นเอาไปฝากแม่อยู่บ้านแล้วล่ะค่ะ วันแม่เพิ่นแกงกินก็หวานอยู่ อันนี้เพิ่นเลยฝากมาให้กินอีกเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ รอหม้อเดือดเฮาจั่งสิมาปรุงกันค่ะ ปิดฝาไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะ ให้หม้อเฮาเดือดเดือดจั่งมาปรุงจ้า มาค่ะ มาเบิ่งหม้อของเฮากันเลย นี่ก็สิได้ออกมาแบบนี้ค่ะพี่น้องจ้า เห็ดน่ะมันสุกอยู่แล้วเด้อจ้าเด้อ เพราะว่าเพิ่นลวกมาให้แล้ว คือเฮามาแกงก็แป๊บเดียวค่ะ บ่ต้องรอให้มันสุกยาก มา หม้อเริ่มเดือดแบบนี้แล้วเฮาก็สิปรุงกันเลยจ้าพี่น้องจ้า นี่ค่ะ ปรุงรสชาติกันเลยจ้า ใส่รสดีนิดนึงค่ะ นี่ค่ะ ตามด้วยผงชูรสค่ะ ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลายพี่น้อง น้ำปลาร้าค่ะ แค่นี้แหละจ้ะ บ่มีหยังหลาย แกงแบบบ้านๆเฮา น้ำปลาร้า 2 ทัพพีนะคะ นี่ค่ะ ใส่เครื่องปรุงทุกอย่างลงไปแล้วก็คนพี่น้อง หอมแล้วบัดนี้พี่น้องจ๋า หอมปลาร้าแล้ว ชิมดูรสชาติค่ะ แค่นี้ก็ได้แล้วพี่น้อง ขออนุญาตชิมเลยนะจ๊ะ โอเคค่ะพี่น้องจ๋า แซ่บแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายใส่ใบแมงลักกับลูกโดดลงไปเลยจ้ะ ง่ายๆค่ะ เพราะว่าเห็ดมันสุกอยู่แล้วนะจ๊ะเนาะ คนใบแมงลักยุบจ้า เสร็จเรียบร้อยค่ะพี่น้องจ้า ถาดดาวเทียมเฮามาตักเสิร์ฟเลยจ้ะ แกงเห็ดผึ้งตองนะคะ แต่งหน้าลูกโดดจักหน่อยค่ะพี่น้อง เพิ่มความสวยงามเนาะค่ะเนาะ ไปค่ะ ไปเอาถาดดาวเทียมเฮามาตักเสิร์ฟเลยจ้า มาค่ะ เทแกงเห็ดของเฮาเสิร์ฟเลยพี่น้อง ฮ้อนๆ อย่าล้นนะจ้า อย่าล้น อย่าล้น นี่ พอดีคือเก่าค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้องจ๋าเสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟอายห้วยๆคือเก่าค่ะพี่น้องจ๋าสำหรับแกงเห็ดเผิ้งตองเนาะค่ะเนาะของดีเมืองร้อยเอ็ดพุ่นเด้อจ้านี่บ่แม่นว่าสิได้กินง่ายๆเนาะค่ะเนาะอย่าลืมเด้อค่ะเด้อสันมักคันชอบคลิปของแม่น้องวุ้นก็แวะเวียนเข้ามาให้กำลังใจกันได้ค่ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกิ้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 งที่สำคัญลืมบ่ได้ค่ะพี่น้องจ๋ากดสับตะไคร้ให้ช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวด้วยนะคะสำหรับมื้อนี้แม่น้องวุ้นขอตัวลาไปกับแกงเห็ดเผิ้งตองถาดใหญ่ๆจ้าพบพ้อกันใหม่ไลนาคลิปหน้าจ้า เขามาแนะนำเมนูใต้คลิปได้เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆค่ะ